จิตใจของข้าจะเปรมปรีเมื่อปากของข้าพเจ้าพูดถึงสิ่งที่ถูกต้อง พี่น้องเมื่อความคิดของเราสับสน จิตใจกังวลวุ่นวายนะคะแต่พระวจนะบอกว่าถ้าเราพูดสิ่งที่ถูกต้อง จิตใจของเราจะกลับเข้ามาสู่สันติสุขเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการควบคุมความคิดควบคุมความรู้สึกของเรานะคะคือการที่เราต้องพูดสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องนั้นคืออะไร สิ่งที่ถูกต้องนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้านะคะหลายครั้งข้าพเจ้ารู้สึกว่าคนรอบข้างนะคะหรือ อันนี้คือคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้านะคะรู้สึกว่าเขาปฏิบัติต่อเราอย่างไม่ยุติธรรมนะคะเขาวางแผนแล้วก็ดูว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่ เป็นแผนงานที่เห็นแก่ตัวนะคะในแบบของมนุษย์นะคะ เวลาที่ข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดใจหรือเริ่มขาดสันติสุขเมื่อเห็นสิ่งนี้นะคะข้าพเจ้าก็ประกาศความจริงของพระเจ้านะว่าพระเจ้ายุติธรรมนะมนุษย์นั้นไม่ยุติธรรม มนุษย์นั้นกะแผนงานของเขา แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่นำเขาที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะมนุษย์ไม่ยุติธรรม แต่พระเจ้าของข้าพเจ้ายุติธรรม เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะรักษาความยุติธรรมไว้ให้กับเรา เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง จะทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกับเราอย่างไร เพราะท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าจะปกป้องเรา ส่วนมรดกหรือว่าอะไรที่เป็นของเราพี่น้อง พระเจ้าจะปกป้องที่จะให้ความยุติธรรมกับเรานะคะเมื่อข้าพเจ้าประกาศความจริงนี้ มันก็ทำให้จิตใจของข้าพเจ้ากลับมาสู่สันติสุขเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง แล้วพี่น้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของเงินทองนะคะเงินไม่พอใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องจะต้องกล่าวพระวจนะของพระเจ้านะเราเชื่อในการเลี้ยงดูของพระเจ้า ความเชื่อเกิดจากการได้ยินนะเพราะฉะนั้นเวลาพูด ข้าพเจ้า ใช้วิธีนี้สำหรับตัวเองนะเวลาที่มีอะไรที่จะต้องเคลียร์ความคิดเคลียร์ใจให้กลับมาสู่สันติสุขเนี่ยข้าพเจ้าจะพูดออกเสียงนะเพราะว่าเมื่อเราพูดออกเสียงเราจะได้ยินคำพูดของตัวเอง เมื่อเราได้ยินคำพูดมันตอกย้ำแล้วมันเชื่อนะเพราะว่าเราเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินนะเพราะฉะนั้นพี่น้องพูดออกมาให้ตัวเองได้ยินแล้วพี่น้องจะเชื่อการพูดในใจนั้นไม่ได้ผลสำหรับข้าพเจ้านะคะแต่การพูดออกเสียงได้ผลเสมอแล้วเราจะล็อกความคิดนั้นไว้เมื่อเราพูดออกมาเราเชื่อเราก็จะล็อกความจริงนั้นไว้ในในสมองของเราในจิตใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องทำสิ่งเดียวกันนะคะว่าเมื่อพี่น้องมีความกังวลใจอะไรก็ตามที่ทำให้เราขาดสันติสุขพี่น้องหาพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าไม่มีอะไรที่พระคำของพระเจ้าช่วย เราหรือว่าเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้นะคะ พระวจนะของพระเจ้าเป็นทั้งหมดที่เราต้องการพี่น้องมันมีคำตอบสำหรับทุกสิ่งอยู่ในนั้น แต่พี่น้องจะต้องหาให้เจอนะพี่น้องจะต้องหาให้เจอพี่น้องเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะแล้วเอามาใคร่ครวญแล้วก็พูดกับตัวเองนะพูดความจริงนั้นจนมันฝังเข้าไปในชีวิตของเรา เราจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระวจนะของพระเจ้านะคะพระเยซูเป็นความจริงนะพระเยซูเป็นความจริง พระองค์คือพระวจนะนะคะแม้กระทั่งพระองค์เอง พระองค์ก็ยังดำรงชีวิตอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า แล้วทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเรารับแต่สิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานะคะสิ่งอื่นเราไม่รับข้อดีของเราก็คือเราสามารถปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะคะข้าพเจ้าเคยเป็นคำพยานหลายครั้งนะว่าเวลาที่มีใครทักเราว่าเฮ้ยเธออ้วนขึ้นนะข้าพเจ้าปฏิเสธว่าข้าพเจ้าไม่อ้วนแต่ข้าพเจ้าสุขภาพดีนะเพราะว่า อยู่ที่ความคิดของเรานะเราควบคุมปากคนอื่นไม่ให้ไม่ให้พูดไม่ได้นะ เราไม่สามารถห้ามปากคนอื่นได้แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ใส่ความคิดใหม่ลงในเรานะคะเพราะฉะนั้นเรารักษาหัวใจของเราให้มีสันติสุขและความชื่นชมยินดีอยู่เสมอพี่น้องอย่าปล่อยให้ คนอื่นมีอิทธิพลต่อความสุขของเราเราเป็นผู้ที่เลือกความสุขของเราเองนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ